อ่า ตุเจ็บตัดไหนครับ
เป็นเป็นอันนี้
เป็นตัดนี้บาเนาะ บาแล้วก็ขึ้นหัวเนาะ ครับ
ตอนแรกเป็นเป็นข้างเดียวก่อน
อ่า เป็นข้างเดียวแล้วเคยไปเช็คอาการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรือยังครับ
ข้างเดียว อ่าเช็ค
เออ
เคย เอ็ม อาร์ ไอ อยู่นะครับแต่แต่หมอหมอคนว่ามันไม่ได้กดนะครับแต่มันก็
เจอก็ อ่า อ่าบ่ได้กด
มันมันแตะเส้นแล้วนะ
อ่า อ่า แสดงว่ามันเสื่อมครับ มันเสื่อมแล้วครับ
อืม
แล้วที่นี่
เพราะว่าเพราะหมอหมอร้องที่มันขาวๆตรงไหมนะครับเนาะแล้วก็ตีหมอนรองที่เอาไปกดตีดำๆนะครับ
ครับ เออ ครับ เออ เออ ดำๆนั่นล่ะครับ
แต่มันมันหมอคนว่า
มันแตะแตะเนาะ
มันมันขาวมันไม่ได้เบ้า
เออ มัน มันบ่ได้ทับแต่มันแตะเส้น
มันไม่ได้ทับแต่มันแตะเส้น
ครับแล้วก็ไอ้ปวดกะ ปวดตึงกะ
อ่า ส่วนมากมันจะตึงแต่มันจะมาปวดตัดตัด
ตึง อ่า ปวดตะท้ายทอยครับ
ท้ายทอยท้ายทอยหรือว่าฐานกะโหลกนะ
ครับ ครับ แล้วสมมติสเกลถ้าปวดหนักสุดคือสิบมันปวดอยู่ระดับไหนครับ
อ่ามันก็ปวดประมาณสิบเลยนะ
อ๋อ ปวดสิบเลยแหละครับปวด
แต่มันก็จะตึงตึงตึงเยอะแล้วก็เวลากิน
ครับ
กินยาคลายเส้นแรกๆก็โอเคอยู่
อืมอืม
แต่หลังๆไม่ค่อยโอเค
ครับ โอเค ตึงบ่อยก็
อ่าตึงทุกวันอยู่ละ
ตึงทุกวันกะ
ปกติเจ๊ไม่น้อยๆมามากึ่งกึ่งกึ่งนวล
อ่า อ่า อ่ามัน
แต่มันก็บ่ได้
เอ่อ
แต่มัน
มัน มัน
คลายน้อย
คลายกำคลายได้กำกำเนาะ
คลายน้อย
แล้วก็ไปรักษาจะได้มาพอครับ
รักษาก็มาฝังเข็ม
ครับอืม
มีฝังเข็มฝังเข็มก็
ครับ
หลายเดือนอยู่กายภาพ
อืม อ่า อ่าฝังเข็มกายภาพ
กายภาพก็เกินสามเดือนอยู่ละ
อ่าโอเค
กายภาพหลายหลายตีนะครับเนาะแล้วก็จะมี
ครับครับ อืม
หมอก็จะกินยาก็ฉีดยาครับ
อ่า โอเคซึ่ง
เป็นปีแล้ว
ครับ อ่า ก็คือรักษามาเป็นปีแล้วเนาะ แต่มันบ่แควนเนาะ
มันบอกแควน
มันบ่แควน โอเค แล้วก็
แรกๆก็โอเคแรกๆก็ยังแค้นอยู่คนฉีดยาฉีดยา
ครับ อ่า อ่า ครับ
หลังหลังจากนั้นข้างที่สามข้างที่สี่นี่ก็
บัด
ข้างที่สามนี่ก็
บัด
ข้างล่าสุดนี่ก็ข้างที่สามก็คือฉีดแล้วก็เหมือนไม่ได้ฉีดอะไรกัน
ครับ บ่บ่ตอบสนองแล้วเนาะ
ก็ตอบสนองแล้วก็
อ่า
มันมีแบบเหมือนเหมือนเหมือนตุ่มแดงๆขึ้นเต็มตัวกันน่าจะ
ครับ อืม อืม โอเคครับ
น่าจะแพ้หรือเปล่า
แล้วก็คอที่เอียงนี่คือเอียงมา เอียงมาตั้งแต่น้อยแล้วกะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดแล้วเนาะ อ่ะครับ
ที่มันเอียงนะ
อ่า เดี๋ยวผมดูให้เนาะครับ โอเค เออ จับไว้เออคอมันสื่อขึ้นนะ
อ่าแต่มันจะเหลือตั้งน้อยนี่
เหลือเท่านี้น้อย แควนขึ้นก็
ทางข้างหน้าอ่าโอเคขึ้น
เบาขึ้นเนาะ
จะเบาขึ้นมาสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ ได้สี่สิบแล้วเนาะเออ
ยังมาถึงครึ่งเลยนะ
เป็นยัง เดี๋ยวยังค้างอยู่ ค้างอยู่แต่คอผมน้อยล่ะ เออ โอเค เดี๋ยวย่างให้ผมน้อย
มี
โอเค ได้ครับ เทียบอากาศผมกำเนาะ ตอนนี้ไอ้ที่เขาบอกว่ามันติดน้อยๆฝั่งซ้ายอย่างเบาขึ้นหรือยังครับ
อ่าตอนนี้เบาขึ้นแล้ว
เบาแล้วเนาะ แล้วความรู้สึกฝั่งซ้ายนี่เบาละ ไปรู้สึกโชว์ฝั่งขวาแล้วแหละ
อ่า ฝั่งขวานี่ก็จะ
โชว์ฝั่งขวาแล้วเนาะ
เริ่มหนักครับ
เออโอเคโอเค
แต่ปกติขวาจะบ่รู้สึกนะครับ
เออโอเคครับงานแสดงว่าข้างซ้ายที่เฮาย่าเริ่มดีขึ้นแล้วครับเนาะแล้วเฮาก็รู้สึกแหละว่าเบาขึ้นละ
รู้สึกว่าข้างข้างที่เนี้ยตอนนี้เบาขึ้น
ข้างซ้าย เออ ได้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังตอนนี้
อ่า
ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณกึ่งๆอยู่ครับ
เกินเกินโอเคได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเคดีแล้วครับแต่ก่อนเฮากดจะอี้ก็ตึงเจ็บแล้วเนาะ
แต่ก่อนกดแล้วเจ็บ
เอานิ้วกดก็ตึงเจ็บแล้วเนาะ
อ่าต้องอาจจะต้องแจ้งใหม่หน่อย
แต่ เออแต่แต่ตอนแต่ตอนนี้กดดีขึ้นละบ่เจ็บแล้วเนาะ
กดแล้วก็บ่เจ็บแต่มันตึง
เออโอเค
เหลือแต่เหลือตึง
เหลือตึงแล้วเนาะอ่ะดีแล้วครับครั้งแรกได้ประมาณนี้พอได้อยู่